กูถ่ายแล้วแค่ถือเฉย นี่นะครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
ภาคหน่อย นักภาค
ไม่เห็นแม่ต้องขึ้นดูแบบนี้เอาถือไว้
ตกลงนั้นซะ โอ้โหนี่นะครับคุณแม่นะครับกำลัง <laughs> ขึ้นมาถ่ายให้นะฮะ
มือกล้องละ
ถ้าล้มตรงนี้ก็เจ็บฮะ
อ่ะมา
พ่อจะมานี่แม่
บุญกฐินหน่อยบุญกฐินหน่อย
ภาคเลยได้แม่ นะ
อ้าวตอนนี้ลูกชายนะกำลังนอนกอดวัวอยู่กอดควายอยู่ก็คือกระบือนั่นแหละครับ
แม่ครับเขามันแทงหัว
กอดกระบือเพื่อความสุขนะคะ
ผ่อนคลาย
เป็นการผ่อนคลาย
คลายเครียด
เพราะว่าควายเนี่ยหรือวัวเนี่ยเขาจะมี เป็นสัตว์ที่ มีความรัก
แม่ดูเต็มไม้เต็มมือแม่
มนุษย์อยู่ในตัว ใน
อีเจ้ากัน
สมัยก่อนคนเราก็ใช้วัวควายในการคาดไถนา เป็นสัตว์ที่เรียนรู้ได้ง่ายนะคะ นั่นไงลูกชายเขาน่ะ ชื่อบุญกฐินน้อยนะคะได้เดือนเดียวนะคะเพิ่งคลอดได้1 เดือนนะคะ เราจะนอนกอดวัวไว้อย่างนี้นะคะควายหรือกระบือไว้แบบนี้ เพื่อความสบายใจความอบอุ่นนะคะที่ให้กัน นะคะ ใครต้องการที่ว่าอยากนอนดู
จับไข่
หรือว่าทดลองดูก็ลองทำดูนะคะสัตว์เขาก็จะรักเราทุกตัวเห็นไหมคะสัตว์เขากำลังเคี้ยวเอื้องหันหน้ามาหน่อยค่ะลูกขา
ถ้าไม่หันมาเราจับเขามาอย่างนี้นะครับ
กอดแล้วก็หันหน้ามา
<laughs> กระชาก
พี่ครอบน่ะนอนลงแล้วก็หันหน้ามาทางกล้องสิคะหันตูดมาได้ยังไงลูก
ตูด
นั่นแหละ
นี่นะครับเขามันก็สามารถแทงเราได้นะครับ
นะโอเค
ถึงชีวิตเลย
นะเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่น่ารักมากนะคะมันไม่ทำร้ายเราหรอก
ถ้าเราไม่จับมัน
สัตว์พวกนี้นะมันไม่ใช่สัตว์ที่ดุร้าย สมัยก่อนเขาก็ไถนาคาดนาให้เราได้อยู่ได้กินได้อยากให้ชาวนา
โอ้ยเนี่ยภาค10 ปีแล้ว
โอเค
ภาคเหมือนนั้นหลายภาคให้มันน่าดูหน่อยเป็นฮอต
แค่นี้นะคะ
คน แม่ก็ภาค